พี่น้องดอกบานไม่รู้โรยฝรั่งพี่น้องงามงาม เห็นบ่ จ้ะงามพี่น้อง อันนี้ดอกอัน ดอกกระถินคู่แฝดเพิ่นหลายๆเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ นี่คู่แฝดเพิ่นจะเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องดอกเรา ดอกเราก็งามนี่พี่น้องคู่แฝด เห็นบ่เนี่ย งามเนาะนี่มันจะเป็นพวงสิพี่น้องนี่ นี่ ดอกเรา งามงาม อันนี้สิกินได้เนี่ยอันนี้สิกินได้จ้ะดอกมันจะเป็นจังซี่เห็นบ่ต่างกันมากเลยค่ะ สวยสวยพี่น้อง พี่น้องย่างไปย่างมายายพ้อหญ้าตั๊กแตนแล้วพี่น้อง พี่น้องเห็นแล้วหญ้าตั๊กแตน นี่กำลังออกดอกเลยพี่น้องเพิ่นออกดอกแล้วแม่นี่แม่ เพิ่นออกดอกแล้วจ้า พ้อแล้วหญ้าตั๊กแตนพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ความพยายามที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะคะ นี่พี่น้อง ยายพ้อแล้วหญ้าตั๊กแตน เก็บเลยจ้า เก็บเลยจ้า ดอกเป็นสีชมพูด้วยพี่น้องนี่นี่ เดี๋ยวถ้าเพิ่นยายเป็นถ้าเพิ่นเป็นหมากยายจะมาเก็บเอา หมากเพิ่นอยู่ใกล้ๆหม่องทำงานยายนี่ก็มี จะเอาหมากเพิ่นมาหว่านใส่สวนพี่น้อง นี่จ้า เพิ่นก็สิแตกออกมาอยู่เด้อพี่น้องเด้อหญ้าตั๊กแตนนี่ มันจะแตกออกมาอยู่พี่น้อง นี่ แต่เพิ่นอยู่ธรรมชาติมันจะบ่ค่อยสวยพี่น้อง นี่ เอ้ย ดีใจจังเลยเดินจนเจอ พี่น้องเอ้ยย่างจนพ้อ ข่อยย่างจนพ้อจ้ะพี่น้อง ข่อยย่างจนพ้อพี่น้องเอ๋ยจะว่าข่อยเก่งบ่ ข่อยย่างจนพ้อนี่เห็นบ่ นี่ ในที่สุดก็เจอจ้ะพี่น้องในที่สุดก็เจอหญ้าตั๊กแตนจ้า นี่ แต่เพิ่นจะบ่อวบคืออัน มันอยู่ในใกล้ๆบ้านเพิ่นเนาะจ้ะแต่มันก็สะอาดสะอ้านดีจ้ะพี่น้อง หม้องยายเก็บมันอยู่ติดบ้านเพิ่น ยายก็ บ่อยากไปเก็บ เนี่ย ในที่สุดก็ได้เจอแล้วนะคะโอ้ยดีใจดีใจพี่น้อง โอ้ยเจอสิพ้อ โอ้ย แต่หญ้าตั๊กแตนเพิ่นก็สิแตกแหนงออกมาเด้อจ้ะเด้อแหนงเพิ่นหลายหญ้าตั๊กแตนน่ะ เพิ่นกำลังเป็นดอกจ้ะ กำลังออกดอก นี่ ดอกตั๊กแตนป่าเป็นดอกตั๊กแตนบ้านพี่น้อง ดอกตั๊กแตนป่าจ้า นี่ มีผักติ๋วฝรั่งพี่น้อง เนี่ย แซ่บมากเลยจ้ะผักติ๋วขอบอก ใครบ่เคยกินก็กินได้เด้อพี่จ้าพี่น้องเด้อนี่มันจะเป็นจังซี่จ้ะ มันจะมีสองสองแบบเลยจ้ะมันจะเป็นยักษ์ๆก็มีใบเพิ่นยักษ์ๆกินได้ทั้งสองแบบจ้ะพี่น้องนี่ แซ่บมากเลยจ้ะพี่น้อง ยายลองแล้วจ้ะยายไปเบิ่งข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว กินได้นะคะบ่เป็นหยังแต่อย่าคันกินหลายมันก็สิ ถ่ายท้องคือเฮากินส้มนี่แหละเพราะว่ามันมีรสเปรี้ยว โอ้ยมันเป็นเพียเป็นเพียบ่เอาพี่น้องสีดำๆเนี่ย เป็นเพีย นี่ มันจะหอดหน้าเห็ดแหละพี่น้องเก็บไปใส่แกงเห็ดจ้าจะไปใส่อันเอาไป จะไปหาเก็บ ลวกใส่ซองฟิตไว้อยู่จ้า นี่ งามมากเลยนี่ โอ้ยนี่ ดอกบานไม่รู้โรยฝรั่ง มีอีกบ่จ้า อันนี้ดอกอีหยังเนาะขาวๆนี่งามๆ ดอกบานบ่รู้โรยฝรั่ง ดอกอีหยังขาวๆนี่ งามๆนี่ ดอกพี่น้องนี่อีกพี่น้อง เนี่ยข้างล่างจะเป็นถนนนะจ๊ะพี่น้อง ข้างล่างจะเป็นถนน น่ะเห็นบ่ถนนน่ะพี่น้อง นี่หญ้าตั๊กแตน โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจะมาพ้อเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้า นี่ พี่น้อง หญ้าตั๊กแตน นี่จ้า จ้า ตั๊กแตนค่ะ เอาไปแกงใส่เห็ดก็แซ่บเด้อจ้ะพี่น้องเด้ออันนี้เด้อแกงใส่หน่อไม้ก็ได้พี่น้องยายเคยแกงแล้ว แกงใส่หน่อไม้แซ่บคือกันจ้ะพี่น้องเป็นผัก อีหลี อีหลีจ้ะ ลองแกงมันเด้อจ้ะเด้อ แกงใส่หน่อไม้เป็นผัก โอ้ยดีใจจังเลย จะใส่ มันแต่เบิดผักกินน่ะเด้อพี่น้องอันนี้บ่เอาหรอกจ้ะ เบิดผักกินแล้วพี่น้องผักขมกินหลายกะเบื่อแล้วพี่น้องผักขมอ่ะ จังจะเอาแต่หมอนอ่อนมันด้วยจ้ะ อ่อนอ่อนมันนี่นี่หยอดเพิ่นนี่ นี่หาอบอวบๆให้จักหน่อย ดีใจจังเลย นี่จ้ะ อันนี้เรามันจะเป็นสีชมพู ดอกจะเป็นสีชมพูค่ะ ดีใจจังเลยจ้า ดีใจมากๆเลยค่ะ ดีใจดีใจดีใจพี่น้อง ดีใจอีหลี ดีใจอีหลีจ้า นี่ นี่ได้กำหนึ่งจ้ะมัง เก็บงานก็งามจ้ะพี่น้อง อันนี้คือแอปเปิลหน่อยเนาะ นี่แอปเปิลหน่อยมากเลยจ้ะ อันนี้มันแก่แล้ว ตะเวนจะตกดินแล้วพี่น้องสี่ทุ่มแล้วคือยายว่า มันสิที่ตุ่มกลัวแล้วบ่ยายมานี่ตั้งหลาย สองสามชั่วโมงแล้วมั้งนี่พี่น้อง ย่างหาอีกบ่พี่น้องมีบ่ทั้งผุ่นแม่นบ่พุ่นน่ะ ทั้งผุ่นน่ะคือจังส่งแมนอยู่ เดี๋ยวจะพาเบิ่งไกลๆถ้าแม่นบ่ น่ะ แม่นพี่น้องแม่น แม่นอยู่จ้าพี่น้องอุ้ยอุ้มบักใหญ่หนึ่งมองนี้แหม ปาดพุ่น อันนี้อันนี้ก็ดอกอีหยังวะพี่น้องเอ้ยคืองามคักงามแน่แท้ เมื่อกี้ย่าจะไปตั้งกล้องย่าเห็นมังบงพี่น้องบงขนตบบักใหญ่หนึ่งโอ้ยย่าตกใจหมดเลยบ่ได้ตั้งกล้องจำพี่น้อง สร้างตัวโอ้ย ย่าย่าเห็นแต่ยานมังบงแหมปาดกำลังสิตั้งขากล้อง อุ้ย เก็บเอาสี่ละสนะบ่ต้องกระตั้งดอกอุ้ยต้องระวังนี่มีแมงบงพร้อมแมงบงมันอยู่ก้อนนี่ดอกอันนี้ล่ะนี่เนี่ยสะพอยายมันคือแมงบงเฮ้ย โอ้ยเสียวมากเลยจ้า เฮ้ยเป็นตาย้าน นี่ การยังบ่งพี่น้องตรง ยายเนี่ย ย่านยายมึงบ่ง อุ๊ยบ่แม่นอันนี้มันใบมัน มันได้กินโดนเด้พี่น้อง กินได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นได้นี่ อันนี้งามงาม อันนี้งามพี่น้อง